โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบกบางล้านอีกแล้วเปล่า
โอ้โหอัดเต็มเลย
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้พี่น้องเบิ่งนะครับในหูครับโอ้โห
โอ้
โอ้โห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 บุญครับ เอา ส่วนหนึ่งบอกเลย ที่เอา
โอ
โอ้โหครับมาเบิ่งครับ
้ จับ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 
ทำป้าทำป้านี่แหละ ภูมิปัญญาชาวบ้าน โอ้ยเอ็ดเลดอาลาดเต็มเลยครับพูน ปลาคอปลาดุก
เอาไปที่เก่าจับ
สมัยก่อนกะจังสี่ผู้เฒ่าเพิ่นเอาเฟืองอัด เอาโกนไว้ ในสระ บู๊ยกำลังไง เอ้ย สองตัวซ้อนครับอืมเขาไปตั้งแต่มืองอนะปลาดุกก็มี
ปลาหมอปลาหมออุ้ยปลาดุก
โอ้ปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งใหญ่ปื๊ดจ้ะ ตัวงามไหม เอาสวิงออกเลยก็ได้
เพิ่นทับทับ
เออมันทับ
สวิงทับ
มันยกอึ๊บอึ๊บ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ยกหนักยังไงเนี่ย ทับสวิง อืม โอ้ ปลาดุก เออพ่อใหญ่เทกันมาเลย ยกยกตั้งเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่ ผ่าเส้นนี่กัน โอ้ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ออกมาเป็นปลาดุกเด้อ
โอ้
โอ้ยไงไงแม่ปลาดุกนี่
ใส่ง่ามแห้ง ปลาดุกโอ้ งามมาดีงามมาดี ครับ สับไป หลายตัวที่ปลาดุก
จะนอนจะนอนลง
สวิงสวิง
แล้วนะ
แม่เตี้ยนแถวแถวสองแถวสองแม่ฟังก็ได้
เอาสองหรอกฉันได้สวิง
อู้หลายตัวเลยมีต้มงามอ่ะ มันยังเนาะ
เบิดฮะ
เบิดเลย
โอ้โหออกมาครับเบิง ตัวหมานอยู่เด้อนี่ เนาะจากต่อเดียวครับ คือว่าส่วนที่เขาเริ่มจับไปหมดแล้วครับเหลือทั้งในปลาพุ่นครับบ่อน้อยๆ จะดึงด้วยเครื่อง ฮอนด้าเฮาพุ่นครับแล้วก็ ไปจับเนาะ ไปเอาปลาขึ้นมาครับ
ไปพักก่อน
ฮะ
มันๆครับมันๆ
เสียน้ำ
อยู่สิครับ โอ้วิชานี้แม่นางได้แต่ใดมา วิชาปลาช่อนตัวเบา เดี๋ยวล้าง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 ไปละล้าน สองตัวนั้นมาไป เออ เอาปลาต้นใหญ่คือยังตัวเบาปลาต้นหน่อยคือยังบ่ใช่วิชาตัวเบา ขอบเก่งเดี๋ยว นี่ ข้างล่าง เดี๋ยว ถือว่าใส่งามอยู่กับป้าซานี่
เออ เวลามันมีอ่างอยู่ไหน
จัมโบ้ขึ้นมาอีกคู่หนึ่งเนาะ โอ้ซานี่แน่นอนเลย ปลาสลิดปลาดุกครับมีตัวงาม ใส่สวยอยู่สลิดเนาะ
ร้านนี้ก็ดูง่าย ร้อยสี่สิบปลาดุกใส่สาเนี่ย
ร้อยสี่สิบบาทปลาดุกสะนี่ครับ โอ้ปลาสลิดนี่ตัวงามเลย
โอ้กบตัวนี้